ร้านใช้ตัวนี้นะใครอยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะติดตามไว้เลยนะที่ร้านใช้บะหมี่ไข่ ตากุ๊กไก่ใช้ได้ทั้งก๋วยเตี๋ยวทุกอย่างเลยอร่อยมากๆเลยเส้นอันนี้นะ เห็นไหม ดูดูเส้นน้องนะมันจะดูเล็กๆแล้วก็บะหมี่ไข่สังเกตง่ายๆนะสีมันจะเหลืองๆอ่อนๆเหลืองอ่อนนะบางคนไปกินก๋วยเตี๋ยวบางทีเหลืองแบบเข้มๆอันนั้นอ่ะ มันไม่ใช่ไข่นะมันคือสีเหลืองใช่ไหมลูก อันนี้มันสีมันมาจากไข่มันไม่ได้มาจากมันไม่ได้มาจากสีเหลืองนะคะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูตอนน้องลวกเสร็จต้มเกี๊ยวอย่างลูก จะให้ทุกคนดูตอนเกี๊ยวลวกเสร็จนะว่าสีมันเหลืองแค่ไหนนะ นี่ เส้นเล็กอย่างนี้เลย นี่ นี่ทุกคนเส้นยี่ห้อตะกี้นะที่ยิ้มหยิบให้ดูนะ ลวกง่ายมากๆแล้วก็ไม่มีการเป็นก้อนนะทุกคนเห็นไหมถ้าเราลวกลวกรู้หลักมาแล้วนะ อ่ะปรุงได้เลย นี่ อันนี้ของบะหมี่เกี๊ยวหมู ดูดิ น่ากิน เส้นเหลืองสวย